นี่ก็ปลูกเพิ่มอีกแล้วนี่ แล้วก็กระลอกก็ไปตามเพื่อนอีกแล้วนี่
อ่า
โอ
<laughs> มึงรู้ได้ไงว่ากระรอกไปตามเพื่อน
้ โหลูกพี่จานนัวมาเยอะขึ้นนี่
อะไรนะ
มาเยอะขึ้นนี่ไล่ทีหนึ่งนี่ทีแรกนี่ตัวสองตัวนี้นี่ไม่เป็นสี่เลย
เป็นเพราะกล้วยที่เราปลูกเหรอ
นี่แหละเหลือแต่ตอนี่มากินกันนี่
<laughs> มึงไม่รดน้ำ
เอา
ฝนไม่ตกมันเลยตาย
เอาละ
มึงไปโทษกระรอกได้ไง นี่ต้นอะไรอะที่ปลูกอะ
นี่เหรอลูกพี่
เออ
แตงโมดูนี่
อ๋อ
นี่
อ๋อแตงโม
ใช่ลูกพี่
แล้วทำไมถึงปลูกแตงโมอ่ะ
คือก็ผมเคยไปขอเขาแล้วดูเขาไม่ให้กิน ก็เลยปลูกกินเองเลยนี่
มึงจะไปขอใครเขาจะให้ฟรี
ก็มันขึ้นลูกกินลูกสอนลูกนี่ไม่ไม่ได้โหมเยอะหรอกลูกพี่เขาก็ให้แหละผมมาขอผมผมก็ให้นี่ลูกพี่นี่เลยนี่หญ้าแบบนี้นี่ เขาเรียกว่าหญ้าแฮมหมูดู
อะไรนะ
หญ้าแฮมหมู
เอาไปทำอะไร
นี่อ่ะเอาไปนี่หัวมานี่ลูกพี่เอาไปโต้นี่กินนี่บาลูกาลาเลยนะนี่
อ่า มึงมีความรู้มาจากไหนวะ
ที่บ้านผมก็กินนี่ไม่มีสมุนไพรไม่มียานี่ก็ต้องกินยาพวกนี้
ไอสูตรนี้หมอไม้มันรู้ไหม
หมอไม้รู้นี่หมอไม้นี่ไปโคนี่บอกเอง
หมอไม้เป็นคนบอก
ใช่หมอไม้นี่
มึงกูไม่เชื่อ
กินก่อนดู กินอันนี้กินได้เจ๊นี่
กินกินเพื่ออะไรนะ
ยาเนี่ยเหรอ
อ่า
ยาแห้วหมูนี้เขาที่บ้านผมนี่กินนี่ไม่ให้เป็นหวัดนี่
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ใช่นี่กินนี่ไม่โอ้พวกผมนี่น้อยใจมากเลย
น้อยใจเรื่องอะไรวะ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยนี่
อ้าวไม่เคยเป็นหวัดแล้วทำไมต้องน้อยใจ
คนเขาชอบพูดว่าหวัดดีดู
อ่า
หมู่บ้านผมนี่ไม่ค่อยได้เป็นหรอกอะไรดีๆนี่
<laughs> น้อยใจ
น้อยใจนี่
มึงไม่ต้องน้อยใจ